จ้า อิ่มใจซะก่อนสิพาไปอิ่มท้อง สิเฮ็ดอันหมาน้อย แต่ภาษากลางว่าวุ้น ต้นวุ้น เก็บเอาดอกไม้ในบ้านมาฝากซะก่อน ดอกโปยเซียนจ้า ดอกผีเสื้อ กับเตยด่างจ้า กุหลาบกำลังออกดอก ป่าในบ้านจ้ะ ภูมิใจเสนอป่าในบ้าน มักป่าไหม กุหลาบกำลังออกจีจีเบิ่งฮังผึ้งใหญ่ขึ้นมาทุกมื้อเลยจ้ะ อันนี้ก็เฟื่องฟ้ากำลังเลี้ยงสิให้มันเต็มต้นนี่แม่จ้ะให้มันขึ้นเต็มต้นนี่ ชวนชม งาม ประโยชน์ก็หลาย หมาน้อย เนี่ยมันกำลังเลื้อยขึ้นไปนี่จ้ะ นี่ ปลูกไว้ในบ้าน เดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้กิน แต่เคยกินแต่น้อยๆพุ่น อันบ่ได้กินมันโดนละ อันไปเห็นเขาขายต้นมันก็เลยคิดว่าซื้อมาไว้ในบ้าน สรรพคุณมันหลายคักจ้ะ สรรพคุณนี่ลดไข้ลด โอ้ย จนว่าจำบ่ได้ มันหลายคัก ฮู้แต่ว่าลดไข้ลด เขียนไว้อยู่ เดี๋ยวสิไปบอกให้ฟัง สรรพคุณหลายคัก นี่จ้ะใบมันเป็นขนๆจับขึ้นกันนะพ่อ จับขึ้นมาใกล้ๆใบมันเป็นขนๆเออ
มองไม่เห็นต้อง ต้องต้องสัมผัส
เออ เนี่ยมันรูปใบมันเป็นจั่งซี้จ้ะ
เป็นคน
นี่ล่ะ ภาษาไทยว่าต้นวุ้น เพราะว่ามันเฮ็ดออกมาจะเป็นวุ้น เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ อ่ะ ไปล้างปะเฮ็ดคือใบยะนางนี่ล่ะจ้ะ อืม เป็นวุ้นแล้วเห็นบ่ อืม เป็นวุ้น ปรุงป่นปลาจ้ะ ใส่เอานี่ ป่นปลาใส่นี่ ตอนนี้น้อยพ่อกับแม่สิเฮ็ดให้กินจั่งซี้ล่ะ ป่นปลาก็สิปรุงให้มันแซ่บคือป่นปลาทั่วไปนี่ล่ะ ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลา ใส่อิหยังให้มันแซ่บ ก็เพื่ออันนั้นมันหลายก็เพื่อให้มันเค็มจักหน่อย ให้มันเค็มจักหน่อย เพราะว่าเพื่อหมาน้อย อันอีสานเอิ้นหมาน้อยจ้ะ เครือหมาน้อย เครือหมาน้อย ใส่ผงชูรสจักหน่อย ให้มันมีรสชาติ คันเฮ็ดให้มันแซ่บเนาะถึงจะสุภาพจั่งใดก็ต้องให้แซ่บคันบ่ให้บ่แซ่บก็บ่พากันกินคือเก่าจ้ะเอาลงไปพ่อบ้านบ่เคยกินแม่นบ่คุณประหยัดบ่เคยกินเนาะ
อืมไม่เคย
เนี่ยมันเป็นสรรพคุณหลายอย่างตั่วสรรพคุณแก้ดีรั่วดีล้นดีซ่านขับปัสสาวะยาเป็นยาถ่ายเป็นแก้ไขมาลาเรียเป็นยาเจริญอาหารเป็นยาอายุวัฒนะช่วยย่อยแก้ท้องร่วงบวมน้ำแก้ไอแก้ขัดเบาแก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบพุ่นน่ะหลายอย่างบ่ไอ้งูกัดว่าซั่นยาเป็นยาลดไข้แก้ปวดท้องโรคหนองในพุ่นน่ะมันหลายคักว่าจำบ่ได้มันหลายคักนะซิมเบิ่งคือจั่งอืมอืมคุณจะประหยัดบ่เคยกินสิให้ซิมฮะ
แปลก เดี๋ยวเดี๋ยวชิม
เออมาจากลักษณะเป็นจั่งใด
ของแปลกๆนะเนี่ยครั้งแรกกินครั้งแรกเลยนะเนี่ยชิมก่อนนะ
อืมชิมเบิ่งเป็นวุ้นเนี่ยจั่งว่าไทยเพิ่นว่าเป็นต้นวุ้น
อืมแปลก
เป็นจั่งใด แซ่บบ่
ๆอืมแปลกๆเลยนะอืมปรุงแล้วก็ไปอีกอย่าง
อืม
เมื่อกี้แอบชิมตอน <laughs> ปั่นเสร็จใหม่ๆจืดๆหรือว่าเหมือนคล้ายๆใบยะนาง
แต่ซื่อๆตัวเนาะมันบ่ได้รู้บ่ได้มันบ่ได้ใส่ป่นปลา เนี่ย
อืม
ใบยะนางอาจจะเป็นวุ้นอันนี้เป็นวุ้น
ไม่เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้รสชาติมัน
อืม
จืดแล้วพอปรุงแล้วก็เข้าท่าดีนะ
อืม อืมเนี่ยค่ะเป็นของ
นะก็รู้จักกิน
อันกินเล่นกินเล่น
อ๋อเหรออื
กินเป็นยาเออ
มครั้งแรกครั้งแรก
กินกินเล่นต้นวุ้น
โอ้ยกินใบไม้แค่แค่ปั่นก็มหัศจรรย์ละพอปั่นเสร็จปุ๊บเทออกมาเป็นวุ้นหมดเลย
อืมเห็นบ่จ๊ะ อืมเนี่ยจ้ะ
ใบไม้เมื่อกี้มีประมาณสักห้าหกใบมั้ง
โอ๊ยเจ็ดแปดใบอยู่ดอก
ปั่นเสร็จ แล้วแต่แต่เป็นประหลาดที่ปั่นออกมาแล้วเป็นวุ้นเนี่ยนะ
จ้ะ
งง
นี่ล่ะมีอั่นเมนูที่แปลกๆเป็นยา
อืม
ยาแก้ร้อนเอามาแบ่งปันกันจ้าต้นหมาน้อยทางอีสาน
ต้นหมาน้อยอืม
แต่ว่าภาษากลางเพิ่นก็ตรงโตเลยต้นวุ้นว่าซั่นมันเป็นวุ้นอีหลีเออมันเป็นวุ้นอีหลีจ้ะ
ภาษา อ๋อต้นวุ้นอืม อืม
มันเป็นวุ้นเลยเนาะ
ของแปลกครับแปลกสำหรับผมนะแต่หลายๆคนบางคนอาจจะเคยกินนะครับโดยเฉพาะคนอีสานอืม
จ้าตอนนี้ก็บ่ค่อยได้กินกันแล้วล่ะจ้า
อืม
ไปเห็นเขาเจ้าเพาะขายกันแล้วมาปลูกไว้ในบ้าน
อ๋อก็
จ้ามีหยังดีๆก็สิมาแบ่งปันกันเด้อกดติดตามกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า